หนึ่งเอาก้าวให้หน่อย กระสุนนี่มาวะ
หนูเลยตัวละให้หน่อย
กระสุนกระสุนมา พวกกระสุนกระสุนมา
พอไปดูจ้าเดี๋ยว ถ้าต้องคนทำงานโต๊ะหนัง
เฮ้ยหนักวะตะเกียนหนักวะ โอ้โหเจ็บหลังวะว่าเจ็บหลังวะ
โอ้สองตัวอยู่ สองตัวก็อยู่ ตัวหลังนั่นเลย
เต็มหลังครับนะ ตะเพียนเล็กครับ
เต็มปากอ่ะไอ้เหี้ย
นินครับผม ปลานิลเข้าครับ ไซส์ประมาณ3ครับไซส์3ครับ
โอ้สายตัว โอ้สายเนี่ยเที่ยว
ไป
ตัววิ่งไปไหน
มัว ไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
ฮะ
ปลานิน
นิน
มีไซส์เลยนะมันนี่นะ โอ้ไซส์กำลังสวยนะเนี่ย
ปลานิลครับผมไซส์ฝ่ามือครับผม กำลังสวยครับผม
ดูไม่
สุดยอดมากครับปลานิลเข้าครับผม
หมาไม่กัดกู
เชี่ยของตัวไหนเลยเชี่ยเอาตัวให้มาเยอะแยะเลยสัตว์ มีไซส์ทั้งนั้นเลย
โอ้ยโหเยี่ยทับทิม
อีซี่ ทับทิม
มันลงไปเอาทับทิมก่อน
ที่นี่ก็อันนี้ปลานิลอะไรวะ ที่ปลานิลอีก โอ้ย
我好要康，我要康，
ไม่ปัน
我叫老周康啊，老周康。我老老母，
พูดถุงน้ำแล้ว
我老母。
โอ้ยพูด อาจิ๋วมานี่มานี่ พูดถุงน้ำแล้ว
啊！
พูดถุงน้ำ เราพูดจมน้ำแล้ว
นะครับ ทับทิมครับผม อีกคันหนึ่งโดนปลานิลครับผมไซส์ก็น่าจะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหน่อยหนึ่งครับผมนี่ก็ไซส์ประมาณฝ่ามือครับผม โอ้เสียดายครับผมสองตัวกินซ้อนกันครับผมเข้าหลุมเดียวกัน ดียังได้มาตัวหนึ่งครับผม
อาจจะเล่นขอเพียไปก่อนนะ
เหล็กปลานิลแล้วเหล็ก
อาจจะดีใจไหม
ปลานิลครับผม กินสองคันซ้อนๆกันครับผม
ดีใจไหม
วัดคันหนึ่งไม่โดนครับ
ยังไม่ได้ ได้ มาไปไม่ได้ดิ มาเจียวเจียว ไม่ใช่ ตี ไก่ แม่ ของเลย นะจะ
โอ้น้ำบอลตัวน้ำ
ให้มาให้ของนี่ ยังไม่เอาให้
ตัด
ซ้ายเหล็กซ้าย ซ้าย
น้ำ
มา
หนึ่งปลาเที่ยอะไรไม่รู้ หนึ่งหลอกไม่รู้เที่ยว
มา ถึงมองมันก็ได้แล้วเหรอมาดูดิ
ไอ้ปลานิลเหล็ก
ดูมันก็ได้แล้ว
ซ้าย ยกมาเหรอ
ดูดิ
เป็นตัวสายเข้าดีกว่า นั่นแหละโอ้ถ้ายกมากลัวหลุมตัวกินหนักต้าตัวหล่นว้าวโห โอ้โหนั่นจะตามหัวจ้าโอ้โหตัวนี้ อยู่มีไฟ
ตกใจเลยก็
เฮ้ยมึงขึ้นมึงแก่เนี่ยนี่
ถึงได้ปลาแล้ว แล้วหนู
มีไว้
เร็วเร็ว
ส่งแล้วดูมันส่งแล้ว
มีหลังไว้ก่อน
ตัวไม่ใหญ่
แล้วมาไปแล้วอ่ะเก็บไปแล้ว แล้วจะกดนี้ไปแล้วจะไม่รอพี่แล้วเลยนะมันกดนี้
นี่เราข้ามเจ้าสายเรียกว่า
ไปอ่ะ แล้วแต่ก็ป่าจะต้องบ้านแล้วอยู่
ยังไงก็ยังโดนวะ ปลานิลครับผม
จะให้มันไปนอน
โดนปุ๊บยังเพิ่งจะตักได้ครับผมอีกคันหนึ่งเกือบตกน้ำเลยครับผม
อ้วนอ้วนอ้วน
นี่ครับ ตัวนี้กินครับเกือบตกน้ำครับผมยี่สกครับผมไซโลครับผมประมาณโล2 ขีดครับ โอ้สุดยอดครับผมวันนี้ เรารอดแล้วครับผมในที่สุดเราก็ได้ยี่สกครับ
ไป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 
ตะเบ็ด2ตัวครับได้2ตัวแล้วครับปลานิลตัวตะเพียนตัวครับผม
ไม่ได้ไม่แล้วไม่ได้
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่แล้วไม่ได้ ไม่ได้ไม่แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ปลานิลนี่หว่า
จะทำเนี่ย ไม่ได้
โอ้อย่างแรงเลยเหรอ
我当时我就把你这个多，我会帮忙。
อย่า
我当没走，我不你干我。
ให้หลดเกม
อีกแต้มหนึ่งครับผมปลานิลกินดีมากครับผม สุดยอดครับผลงานวันนี้ครับผม ยี่สก ไซส์โลประมาณโล2ครับตัวหนึ่ง แล้วก็ปลานิล ไซส์สวยครับผม ตัวหนึ่งแล้วก็ทับทิม ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ปลานิลเล็กก็ หลายตัวครับผม
ใส่เดือดเดือดท้อง ใส่หวานหนู
ปะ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  ปะปะ
ไอ้ตัวนี้
ปะเต้นลำ ปะเต้นลำโอ้
ขอจ้าตั้งหัวหัดสู่ทับทิมยาโดน
โย
ปะเต้นลำ ต่อสู้
ต้องนี้นะ
ต่อสู้
เฮ้ย
ผมจับนิ่งๆ
ต่อสู้กัน ต่อสู้กัน
มันก็ เช่นโอ้สับของซอไม่หน่อยจะ
ต่อสู้ ต่อสู้กันเนี่ย
นั่ง
แล้วก็
ต่อสู้กัน
ดูช็อตดูใกล้ๆ
ต่อสู้
มีทับทิมนะครับ
ร้อน ค่ะ
ตัวฟิตคิวอันนี้ เอาคีบไม่เอาออกทับทิม
ไม่ต้องหรอก มีผลอะไรเยอะหรอก ยังไงมันก็อร่อย สับตัวหนึ่งสับ2ท่อนพอครับ นี่นะครับ ถุงลม ของดีเลยอร่อยที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนรู้นะครับเขาจะโยนทิ้งครับผมแต่มันเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดในตัวปลาครับผม ไม่เคยกินลองได้ครับผม
มันถูหน้าเปล่า
นี่นะครับ เราจะทอดนะครับทำเป็นเมนูทอดนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการหมักปลายี่สกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการทอดนะครับ
ได้ทำการลงหม้อเรียบร้อย
ไปหม้อพอดีครับผม ต้มแซ่บครับ นี่นะครับมีหมอผี
<laughs> ไม่นี่ทุกงาน
มีเล่มนี้ใช้ได้ทุกงานครับผม
อ๋อจัดเลย
นี่ครับเราทำการทอดปลานะครับ ฝีมือพ่อครัวไม่ต้องห่วงครับ กินได้ไม่ได้ก็ต้องกิน ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย นี่ครับน้ำพริกครับ แล้วก็ต้มยำ ต้มยำไม่ต้มแซ่บ อะไรก็แซ่บครับผม แล้วก็นี่ครับผมปลาทอด
โอ้ตีต่อยาสวยจัง
ข้าวด้วย สุดยอดจริงๆครับผมโอเคครับคลิปหน้าไปที่ไหนเจอกันครับผมสวัสดีครับผม